วันนี้เราได้เนื้อวัวมา เราจะทำลาบจิ้นงัว ลำลำ สับให้ละเอียดครับ เครื่องปรุงเราใส่เกลือชูรส แล้วก็นี่ที่เด็ดครับ น้ำพริกลาบแม่รัด น้ำพริกลาบแม่รัด ตำแต้ๆชอบเข้มข้นก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พอดีพอดี อันนี้ลาบเหนือนะครับ ลาบเหนือกับอีสานปนกันเด้อเหนือกับอีสานปนกัน ใส่หอมรวมครับหอมรวม แล้วก็ คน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  เสร็จเรียบร้อย มา นี่ก้อย ก้อยบ่ใส่เลือดเนี่ย ก้อยเนื้องัว นี่ แตง ซีลาว ผักไทร บักแข้ง แซ่บๆแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ จะคำ